สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ นะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือผมอยากจะชวนคุยถึงนิยายสืบสวนสอบสวนแบบที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นหัวข้อที่พิเศษนิดนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมพูดแบบไม่มีสคริปต์เลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีแบบงานหนังสือเนาะ ซึ่งก่อนงานหนังสือเนี่ยก็ต้องเตรียมทั้งแบบคลิปต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไปโปรโมทในงานหนังสือมันก็แบบรู้สึกเหนื่อยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงอะไรที่มันสบายๆ ไม่ต้องเตรียมสคริปต์นะครับ แล้วมันจะมีหัวข้ออะไรที่มันพูดสบาย แล้วก็สนุกเท่ากับนินทาว่าร้ายคนอื่นนะพูดกันแบบนี้เลยแล้วกัน นะครับ ก็เกริ่นนิดนึงว่าก่อนที่จะเริ่มเขียนนิยายคดีดาบลาวยาวแดงเมื่อ 12 ปีก่อนเนี่ยผมก็อ่านนิยายสืบสวนสอบสวนเยอะค่อนข้างมากนะครับ ก็คืออ่านเพื่อหาแรงบันดาลใจอ่านเพื่อหาความรู้แหละ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ว่านิยายประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยดีหรอกนะครับ มันก็จะมีเรื่องที่มันมีแย่อยู่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะที่ก็ผมก็เพิ่งทำคลิป 10 นิยายสืบสวนสอบสวนของคริสตี้ที่ผมว่าดีมากๆไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนิยายสืบสวนสอบสวนแบบที่ผมว่ามันไม่ไหวไม่ได้เรื่องบ้างนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะมีประโยชน์เหมือนกันสำหรับคนที่อยากจะเขียนนิยายแนวนี้ว่าเอ๊ะควรจะเขียนแบบไหนที่แบบหลีกเลี่ยงได้เป็นดีที่สุด นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นิยายสืบสวนสอบสวนแบบที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องที่มีฆาตกร2คนนะครับนะเราจะเจอบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะคริสตี้เนี่ยมีเรื่องแบบนี้เยอะมาก แล้วก็โผล่มาทีไรเนี่ยแบบผมก็จะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยชอบ เพราะว่า พอมันมีฆาตกร2คนอ่ะมันจะทำอะไรก็ทำได้แล้วล่ะนะครับ คือมัน มีวิธีที่จะแบบว่าสร้างข้อแก้ต่างสร้างอะไรแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้ มันดูโกงๆอ่ะนะครับ คือถ้าคุณมีฆาตกร2คนคุณทำได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าในคริสตี้บางเล่มนะครับที่มันมีฆาตกร2คนแล้วออกมาดีก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้แบบเทคนิคเนาะ มันก็ต้องใช้ลูกล่อลูกชนบางอย่างนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดมากละกัน เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากจะสปอยอะไรทั้งสิ้น นะครับ มีอย่างนึงที่ผมว่าน่าสนใจดีก็คือว่าในการ์ตูนคินไดจิรุ่นหลานนะครับ ออกมาเยอะมากหลายตอนมากเลย แต่ว่าถ้าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยมีฆาตกร2คนแค่ตอนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่ามันไอ้ลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วแบบคนไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ รู้สึกว่าเขียนแล้วแบบมันดูโกงๆนะครับ ถัดมานะครับที่ผมไม่ชอบก็คือว่านิยายสืบสวนสอบสวนที่มันมีการปลอมตัว นะ <laughs> ก็คือว่าเรื่องสั้นหรือนิยายเนี่ยยังไงเราก็ต้องยอมรับแหละมันไม่ใช่ visual medium นะครับมันไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจะเขียนเรื่องการปลอมตัวในนิยายสืบสวนสอบสวนจริงๆมันทำแล้วมันออกมาแฟร์ยากนะครับคือถ้าเกิดคุณเขียนมากเกินไปคนอ่านก็จะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมต้องบรรยายในลักษณะนั้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่บรรยายเลยหรือทำน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะดูโกงมากๆนะโชคดีที่ไม่ค่อยมีนิยายสืบสวนสอบสวนที่มีการปลอมตัวเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ยผมจะนึกถึงนิยายเรื่องนึงนะครับคนเขียนจริงๆดังมากนะครับผมจำชื่อต้นไม่ได้แต่ว่าชื่อท้ายเขาชื่อว่าคานะครับเขาเป็นหนึ่งในคือจริงคนเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ยนอกจากคริสตี้แล้วเนี่ยคริสตี้เนี่ยดังที่สุดนะครับก็จะมีคนที่ดังรองลงมาแบบเป็นลำดับลำดับอยู่นะครับคาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> แต่มีนิยายสืบสวนสอบสวนเรื่องหนึ่งของเขาที่ผมว่ามันต้องใช้คำว่าแม่งโคตรโกงเลยอะนะครับเรื่องนั้นเนี่ยมันมีฆาตกร2คน นะมีการปลอมตัวเกิดขึ้นแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่มันไม่ควรจะมีอยู่ในโลกได้นะครับมันเป็นคดีแบบในห้องปิดตายที่แบบว่าในตอนจบเนี่ยเฉลยว่าฆาตกรเนี่ยยิงปืนเข้าไปในห้องแล้วก็แบบเป็นกระสุนปืนที่ทำมาจากทรายนะครับพอยิงไปชนผนังมันก็เลยเหมือนกับแบบตัวลูกกระสุนมันก็ละลายหายไปหรือว่ากลายเป็นผงๆก็แบบไม่รู้คนก็แบบพอแบบตำรวจเข้าไปสืบก็นึกว่าเหยื่อเนี่ยถูกแทงตายนะครับแต่จริงๆถูกยิงตายจากนอกห้องคือโคตรโกงนะครับเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมากๆเลย แล้วก็ มีนิยายสืบสวนสอบสวนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คนไทยเขียนนะครับผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วก็ซึ่งก็ดีแล้วเพราะผมคงไม่พูดชื่อเรื่องออกไปหรอกนะครับเรื่องนี้นะครับฆาตกรมี3คน มีการปลอมตัวเกิดขึ้นแล้วก็เด็ดกว่านั้นนะครับมีฆาตกรคนหนึ่งเป็นตำรวจด้วยซึ่ง ความรู้สึกคือโอ้โหคือถ้าเกิดแบบคุณพยายามจะขนาดนั้นน่ะมันแบบมันดูแบบคุณทำอะไรก็ได้แล้วล่ะแบบคน3คนช่วยกันฆ่าแล้วก็แบบมีการปลอมตัวแล้วแถมแบบคนนึงเป็นตำรวจอีกต่างหากนะครับซึ่งจริงๆเสียดายผมเสียดายมากเพราะผมจำได้ว่านิยายสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เปิดฉากมาน่าสนใจนะครับคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบนิยายสืบสวนสอบสวนที่มันเปิดมาแล้วมันมีเหมือนกับเป็นฉากละครหรืออะไรบางอย่างที่มันตราตรึงคนนะครับเคยพูดถึง The Hollow ไปแล้วนะครับนิยายคริสตี้แล้วก็คดีดาบลาวยาวแดงของผมเองเนี่ยมันก็เปิดมาในลานลีลาศนะครับเป็นฆาตกรรมกลางงานลีลาศอันนี้มันก็มีลักษณะคล้ายๆกันมันมีเหมือนกับโชว์อะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยฆาตกรทำได้ยังไงฆ่าคนในแบบท่ามกลางสายตาแบบเป็น10 10คู่ได้ยังไงนะครับแต่อย่างที่บอกสุดท้ายแบบ3คนช่วยกันฆ่าแล้วก็คนนึงเป็นตำรวจด้วยแล้วก็มีการปลอมตัวด้วยอันนี้มันก็แบบนะอะไรก็ได้แล้ว นะครับทีนี้ถัดมานะครับนิยายสืบสวนสอบสวนแบบที่ผมไม่ชอบอันนี้จริงๆมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมแบบอยากจะทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีช่องอย่างหนึ่งนะครับผมจะเรียกว่าเป็นแบบเป็นนักสืบความรู้รอบตัวนะครับคือเป็นนักสืบที่ไขคดีจนทริคสุดท้ายเนี่ยก็คือมันจะมาจากความรู้รอบตัวอะไรบางอย่าง นะครับเอาผมแบบยกตัวอย่างมั่วๆแล้วกันนะครับอย่างผมเป็นนักอุตุเนี่ยผมก็จะรู้อะไรบางอย่างที่แบบในสายงานเรารู้กันแต่คนนอกไม่ค่อยรู้เช่นว่าเมฆฝนขนาดใหญ่ที่เราเห็นแบบเต็มท้องฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาก่อตัวแค่20นาทีเท่านั้นเองซึ่งมันดูสั้นมากถ้ามองว่าเมฆฝนเนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่เป็น หลายร้อยกิโลเมตรได้นะครับฉะนั้นจากไอ้ความรู้รอบตัวตรงนี้เนี่ยผมอาจจะมาผูกเป็น ยังไงเดียเป็นเหมือนกับแบบทริคฆาตกรรมบางอย่างแบบว่าคนร้ายไปถ่ายรูปกับท้องฟ้าใสในวันที่แบบมันฝนตกไปทั่วแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันมีหลักฐานยืนยันที่อยู่นะจนตอนท้ายเนี่ยมาเฉลยว่าแบบอ่ะจริงๆแล้วเมฆเนี่ยมันใช้เวลาเกาะตัวแค่20นาทีเท่านั้นนะครับคือมันทำได้นะครับแล้วเอาจริงๆเนี่ยในพวก J-Horror หรือว่าการ์ตูนแบบการ์ตูนมังงะเนี่ยจะเจอแบบนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนหนังสือเนี่ยจริงๆมันก็เป็นการแบบมันก็เป็นการหลอกคนอ่านอย่างหนึ่งนะครับบางทีทริคเราเนี่ยมันไม่ต้องฉลาดมากหรือเราไม่ต้องแบบทำได้จริงอะไรก็ได้นะครับขอแค่แบบว่าเราวาดรูปดีๆหรือมันมีการขับดราม่าบางอย่างเนี่ยบางทีมันก็แบบเอาแบบพวกทริคโง่ๆแบบนี้นะครับใช้ความรู้รอบตัวมันก็ทำให้น่าตื่นเต้นได้ อันนี้จะ spoil แต่เบามากๆนะครับคินไดจิรุ่นหลานเนี่ยมันจะมีตอนปีศาจหิมะอยู่นะครับซึ่งมันจะมี trick เล็กๆในนั้นเนี่ยที่แบบคินไดจิเนี่ยจับไตฆาตกรได้เพราะว่าไปเจอกับกรรไกรที่มันมีป้ายราคาติดอยู่นะครับแล้วเขารู้ว่าป้ายราคาเนี่ยจริงแล้วมันเพิ่งมาใช้ในสมัยปียุคอะไรแล้วมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่แบบข้อมูลอย่างอื่นที่มันมาประกอบเข้ากันนะครับอันนี้ไม่ใช่การเฉลยตอนท้ายนะครับเป็นข้อมูลแบบก่อนเฉลยฉะนั้นมันไม่ได้ spoil อะไร นะครับแต่ว่าผมเคยอ่าน light novel นะครับที่ไอ้มุกเรื่องของแบบป้ายราคาเนี่ยมันมาเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของแบบตัวคดีเลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าแบบ โอ้มันทำลงไปได้ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับและไอ้พวกนี้จริงๆต้องยอมรับว่ามันของญี่ปุ่นเนี่ยจะเจอเยอะนะครับแล้วแบบ คือนักสืบญี่ปุ่นอ่ะมันจะชอบเบียวอ่ะพูดกันจริงๆเลยคือมันจะต้องแบบจะต้องมีพฤติกรรมประหลาดแล้วก็แบบทำตัวเท่ๆเกินเหตุหรือมีนิสัยประหลาดบางอย่างนะครับแล้วก็แบบจะต้องแบบ คือคนอื่นก็จะต้องอวยว่าแบบโอ้คนนี้ฉลาดมากๆก็เลยแบบมีพฤติกรรมมีอะไรประหลาดๆแบบนั้นได้แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้การใช้ความรู้รอบตัวมันไม่ใช่เรื่องฉลาดเอาแบบนี้แล้วกันนะครับคือถ้าเราไปดูพวกแบบคินไดจิคลาสสิกเลยหรือว่าแบบคริสตี้คลาสสิกเลยมันแทบไม่มีเรื่องความรู้รอบตัวเลยนะครับทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่แบบสังเกตได้ในชีวิตประจำวันซะมากกว่า นะครับอันนี้ยกเว้นละกันนะครับการ์ตูนของไดจิเทราซาวะมั้งคนวาดเจ้าหนูซูชิมันเขาจะวาดการ์ตูนแบบนักสืบจอมโซยนะครับก็จะเป็นการใช้ความรู้รอบตัวเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมาเป็น trick ในแบบคดีต่างๆอันนั้นโอเค <laughs> เพราะผมว่ามันตลกนะครับคือคนเขียนเขาก็แบบจงใจให้มันเป็น comedy เป็นอะไรไปเลยโอเคถ้าแบบนั้นอ่ะมัน คือมันก็ไม่ได้ดูเบียวมากมันก็โอเคอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบในนิยายสืบสวนสอบสวนก็คือแบบ อันนี้มันอาจจะไม่เชิงแบบเจาะจงหรอกแต่แบบมันเป็นความรู้สึกของคนเขียนนะว่ากลัวคนอ่านรู้ตัวฆาตกรก่อน นะครับคือผมเคยอ่านนิยายเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นนิยายอังกฤษแล้วนะครับคือระหว่างเรื่องเนี่ยพอแบบช่วงท้ายๆเนี่ยแบบมันก็จะมีแบบผู้ต้องสงสัยเนาะมันก็มีเหยื่อนะครับสักพักหนึ่งผู้ต้องสงสัยก็จะกลายเป็นเหยื่อแล้วก็อาจจะมีคนเหลืออยู่4คนนะครับที่แบบมันพอจะเป็นฆาตกรได้นะครับแล้วนักสืบเนี่ยก็พูดกันไปพูดกันมาแหละว่าตกลงใช่นาย A ไหมถ้านาย A ทำเพราะอะไรโอกาสอะไรหรือเป็นนาย B นาย C นาย D ก็คุยกันไปอย่างนี้ตอนจบก็เฉลยว่านาย C ทำ นะครับ มันจืดมากเลยอะความรู้สึกผมนะครับคือรู้สึกว่าก็คุยกันมาตั้งนานแล้วมันจะให้เป็นใครก็ได้อะคือผมอ่านเรื่องนี้ด้วยความคือคนเขียนดังด้วยนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับคนเขียนบอกว่าโอเคแหละไอ้คนอ่านมันก็แบบ มีคนอ่าน100คนก็คงมี25คนเดาว่า A 25คนเดาว่า B 25คนเดาว่า C อีก25คนเดาว่า D นะครับก็อาจจะมี25คนแหละที่แบบเดาถูกแล้วก็ผิดหวังไปส่วนอีกแบบ75คนที่เหลือก็คงแบบโอ๊ยตื่นเต้นมากตกลง C เป็นฆาตกรเหรอ แต่ผมว่าเนี่ยมันไม่จริงนะครับคือจริงนิยายสืบสวนสอบสวนที่ดีอ่ะมันไม่ใช่ว่านิยายสืบสวนสอบสวนที่เราไม่รู้ตอนจบหรือไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรนะครับในคลิปแบบจัด tier list อากาธาคริสตี้ผมก็พูดไปแล้วว่าเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบที่สุดอ่ะคือเรื่องที่ผมแบบ ไขคดีเคลียร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก่อนเฉลยของคินไดจิก็เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามัน นิยายสืบสวนสอบสวนที่ดีอ่ะมันต้องให้คนอ่านรู้ในระดับหนึ่งมันจะต้องแฟร์กับคนอ่านนะครับแล้วถ้าคนอ่านแบบได้ข้อมูลมาพอจะไขคดีได้นะครับไม่บางส่วนก็ทั้งหมดเนี่ยไอ้แบบนั้นหากที่จะทำให้เราชอบนะครับไม่ใช่ว่าแบบทำยังไงก็ได้ต้องแบบเบาแบบว่าต้องแบบ ซ่อนๆตัวฆาตกรไปแล้วเฉลยมาแบบใครก็ได้คนหนึ่งเดี๋ยวแบบมันก็ต้องมีคนเดาผิดเองแหละอะไรแบบนั้น นะครับซึ่งอันนี้จริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคริสตี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับเพราะว่างานของคริสตี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยดราม่าคือเธอจะไม่ทำให้ฆาตกรจืดนะครับส่วนใหญ่ฆาตกรคริสตี้เนี่ยจะไม่ค่อยจืดเท่าไหร่มันจะมีความแบบ มันจะมีดราม่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เป็นฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยเราไม่อยากให้เขาเป็นเลยหรือเป็นดราม่าที่ขับไปเห็นว่าอุ๊ย ชั่วเนี่ยมันต้องเป็นฆาตกรแน่ๆแต่สุดท้ายเขาไม่เป็นหรืออะไรสักอย่างคือเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ผมว่าทำไมคริสตี้เนี่ยถึงได้เป็นราชินีแห่งนิยายสืบสวนสอบสวนได้นะครับเพราะว่าแบบงานเขามันไม่จืดนะครับเขารู้ว่าแบบ เราจะไม่ซ่อนฆาตกรเราจะแบบชนกับคนอ่านตรงๆเลย ประเด็นสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่นิยายสืบสวนสอบสวนที่ผมไม่ชอบซะทีเดียวแต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการวิจารณ์หรือการวิเคราะห์มากกว่าก็คือผมว่า จริงๆแล้วนิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันมีหลากแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอร์ล็อกโฮมเองนะครับเป็นปัวโรหรือว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมันก็จะเป็นนิยายนัวนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วบางทีเนี่ยผมว่าแบบ เวลาผมอ่านนักวิจารณ์หรือบางคนที่พยายามเอาตรรกะ แบบเดียวกันเนี่ยมาจับนิยายทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อ่ะนะครับมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ผมเคยอ่านเกี่ยวกับนิยายคริสตี้ที่ผมชอบมากคือเขาบอกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยนิยายสืบสวนสอบสวนแบบคริสตี้เนี่ยมันเป็น comedy นะครับมันเป็นนิยายขำขันคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้จะมาบีบให้คนแบบว่าลงจมจ่อมไปถึงความลึกทางอารมณ์หรือแบบถังล้นทางจิตวิญญาณอะไรมันมีความตลกตลกมันมีความเบาๆอยู่ข้างบนแล้วก็มีความเสียดสีแต่ก็มีการหลอกคนอ่านแล้วก็มีการนำเสนอประเด็นที่น่าสนใจได้นะครับในขณะที่นิยายอย่างเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นนิยายผจญภัยนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบมาแบบเป็นตรรกศาสตร์หรือมาเป็นอะไรมากแต่ว่ามันจะต้องแบบสนุกมันจะต้องแบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายแล้วก็ความท้าทายอยู่เรื่อยๆนะครับนิยายนัวเนี่ยก็จะเป็นอีกกฎหนึ่งเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับ คนที่เขียน Maltese Falcon เนี่ยฟิลิปมาโลใช่ไหมก็เคยพูดอะไรทำนองว่าเขาเขียนนิยายของเขาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาแบบเขาไม่ชอบงานสไตล์อังกฤษนะครับคือจริงๆคนอเมริกากับคนอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ชงๆอะไรกันอยู่นะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากเขียนงานที่มันจริงจังกว่านะครับซึ่งมันก็ได้งานแบบนัวออกมาแหละ แต่ถามว่าผมว่ามันดีกว่างานแบบสไตล์แบบอังกฤษที่เขาเรียกว่า cozy ไหมผมว่ามันก็แค่ต่างกัน นะครับก็คือว่านิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน ถ้าถามผมมันไม่มีเรื่องไหนหรอกที่มันแบบสมจริงสักเรื่องนะครับคือ J-horror ก็จะไปอีกทางหนึ่งถ้ามันเป็นนิยายแบบแนวญี่ปุ่นมันก็ต้องมีความสยองขวัญความอะไรคือทุกอย่างเนี่ยมันอิงอยู่กับความเป็นชองของมันหมดนะครับคือช่องของนัวเนี่ยมันให้อะไรเราแล้วมันอนุญาตให้เราทำอะไรนะครับช่องของ J-horror ของ cozy นิยายแบบอังกฤษนะครับหรือนิยายผจญภัยเนี่ยมันส่งเสริมหรือมันอนุญาตให้เราทำอะไรบ้างหรือมันปล่อยให้เราเล่นกับอะไรบ้างนะครับผมคิดว่าการเขียนหรือการอ่านนิยายที่ดีอ่ะมันต้องตระหนักในช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนเขียนเนี่ยจะศึกษาด้านนี้จริงเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้รู้เอาไว้แล้วกัน นะครับก็สั้นๆนะครับเกี่ยวกับวันนี้ก็เป็นการพูดที่แบบไม่มีสคริปต์เลยก็อยากบ่นอยากคุยให้ฟังสนุกๆเฉยๆนะครับช่วงนี้ต้องพูดเรื่องอะไรหนักๆเยอะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า